เย่เย่เย่ วันนี้นะคะเช้าเช้าๆนะคะ เช้าเช้าวันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ วันนี้คุณแม่สวยนะคะ ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ อยู่คนเดียวนะคะ ขออนุญาตเปิดแมสอ่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนลูกนะคะสวนลูกตามมาดูเลย ตามมาดูเลยนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า สวนสมเด็จเจ้าฟ้า กัลยา กัลยาวัฒนานะคะ
ลิ
เสด็จย่าใช่ไหมคะเฮีย
ครับ
อาเสด็จย่าเป็นสวนดอกไม้ อยู่ในสวนแม่สวนลูกของจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ออกกำลังกายที่บรรยากาศดีมากท้องฟ้าสดใสนะคะ จะพาทุกท่านมาทางริม หนองหานฝั่งนี้นะคะ สกลนครของเราก็จะมีแม่น้ำหนองหานล้อมรอบนะคะล้อมรอบไปหมดเลยนะคะ ศาลาศาลานะคะ ศาลาใช่ไหม ศาลาที่พักนะ อยากไปใครมาก็จะมานั่งพักมาปูเสื่อกินข้าวกัน มุมด้านนู้นนะคะ มองเห็นตึกนะคะจะเป็นตึกโรงพยาบาลนะคะ ตึกโรงพยาบาล ศูนย์สกลนครตึกหัวใจนะคะ อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ ตึกใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีริมหนองหานนะคะ สวยมากเลยนะคะ มองลงไปในบึงหนองหานนะคะ มองลงไปในบึงหนองหานก็จะ เห็นแม่น้ำหนองหาน ยาวมากสวยมากเลยนะคะ เป็นสถานที่ ที่สวยมากนะคะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีนะคะ คนสกลนครก็มาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้ พี่สวยก็ใส่ผ้าครามนะคะ ใส่ผ้าครามนะคะ ผ้าครามเราใส่ออกกำลังกายได้ ใส่เล่นได้ ใส่นอนได้นะคะ ใส่ดีเย็นสบายนะคะ แต่ป้ายปักที่ ป้ายเสื้อนะคะ ก็จะปักว่าเห็นไหมคะ ป้ายเสื้อป้ายเสื้อนะคะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ เรามีจำหน่ายขายที่ร้านแม่สวยนะคะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ ชมหนองหานค่ะหนองหานจังหวัดสกลนครนะคะ หนองหานจังหวัดสกลนคร มองลงไปในสระมีดอกบัวนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากนะคะ ทุกๆเช้าพี่สวยก็จะพาทุกท่านท่องเที่ยวนะคะ วิวจังหวัดสกลนครนะคะ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายๆนะคะ พี่สวยก็จะมีคลิป ผ้าคามให้ทุกลูกค้าได้ชมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ